สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่วงอัตบักแตงโมซิ่ง วันนี้เรามาซิ่งกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่าแปลงแตงโมที่สุพรรณบุรีนั้นเป็นยังไง แล้วก็ วันนี้พิเศษเลยครับ จะมีการชิมแตงโม เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันว่า รสชาติเป็นแบบไหนสีเป็นแบบไหน แล้วก็จะถูกใจเขาหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ ตามมาเลยครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อสมศักดิ์ครับ
ทำอาชีพอะไรเอ่ย
ตบแตงโมครับ
ตบมาแล้วกี่ปีครับเนี่ย
20 กว่าปีแล้วครับ
อืมแล้วปกติชอบกินแตงโมแบบไหนครับ
แดงหวาน
เดี๋ยวผมจะให้ลองชิมแตงโมนะครับ อันนี้แตงโมพันธุ์อะไร
คิมสันเลสครับ
รสชาติเป็นไงครับ
กรอบหวานครับ
อืมแล้วชอบไหมครับ
ชอบครับ หวานครับ
ชื่ออะไรครับ
เปรี้ยวครับ
ทำอาชีพอะไรครับ
ตบแตงโมครับ
ตบมาแล้วกี่ปีครับ
ประมาณ4 ปี
ชอบกินแตงโมแบบไหนครับ
จะกินหวานกรอบส่วนมาก
จะให้ลองชิมแตงโมนะครับ อันนี้คริมสันเรดใช่ไหมครับ
ครับ
รสชาติเป็นไงบ้างครับ
นี่ก็หวานกรอบดีนะครับ
แล้ว ถือว่าถูกใจไหมครับ
ถูกใจครับ เนื้อคล้ายๆตอร์ปิโดเลย เก็บไว้ได้นานด้วยนะพันธุ์เนี้ย
ชื่ออะไรครับ
ชื่อโน้ตครับ
ทำอาชีพอะไร
ตบแตงโมครับ
ตบมาแล้วกี่ปีครับ
3 ปี
รสชาติของแตงโมที่เราอยากกินอะมันเป็นแบบไหนครับ
หวานกรอบ
อืมแล้วตัว อันนี้ครับคริมสันเรด แล้วเคยลองชิมไหม
เคยครับ
รสชาติมันเป็นยังไงครับ
หวานกรอบ
ถือว่าถูกใจไหมครับ
ถูกใจ
ขอบคุณครับ